รู้สึกเหมือนว่าในช่วงนี้จะมีหลายคนเนี่ยให้ความสนใจเกี่ยวกับเกม odin Valhalla Rising กันไปจำนวนมากเลยนะครับ ซึ่งตอนนี้เกมนี้เนี่ยก็จะเปิดให้เราได้เล่นกันในวันที่ ยี่สิบเก้า เมษายนนี้ ซึ่งก็เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่อาทิตย์เท่านั้นก็จะเปิดแล้วนะครับผม หลายๆคนก็ยังหาข้อมูลเรื่องของตัวอาชีพ ระบบเกมต่างๆอีกมากมายนะครับ เพื่อที่ตอนเกมเปิดจริงเนี่ยจะได้ไม่ช้าไปกว่าคนอื่นเขา แต่แน่นอนว่าในวันนี้ผมก็จะมาแนะนำในส่วนของสิ่งที่ผมเนี่ยทำพลาดไปในตัวเกม Odin ของเซิร์ฟนอกนะครับ ว่ามันมีอะไรบ้างเผื่อหลายคนเนี่ยที่กำลังดูคลิปนี้อยู่เนี่ยจะได้ไม่ไปพลาดในเซิร์ฟของเราด้วยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่านะครับ ว่าจะมีข้อมูลอะไรเนี่ยที่น่าสนใจกันบ้าง ก่อนไปชมคลิปนะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ ขอแนะนำ ร้าน Easycard ร้านเติมเกมมือถือราคาถูกสะดวกปลอดภัย การันตีเนี่ยไม่มี refund แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ หากใครเนี่ยสนใจที่จะเติมเกมมือถือราคาถูก หรือเติมเกม odin valhalla rising กับทาง ร้าน Easycard เนี่ยก็อย่าลืมกดที่ลิงก์ใต้คลิปกันด้วยนะ เรามาเริ่มกันในส่วนของเรื่องแรกกันก่อนดีกว่านะครับ เรื่องแรกเนี่ยก็คือเรื่องของการทำสมุดหรือว่า codex นั่นเอง ซึ่งการทำสมุดเนี่ยก็มีหลายคนนะครับที่ไม่เคยเล่น Nightcrow มาก่อน ก็อาจจะยังไม่รู้ว่าไอ้สมุดพวกนี้เนี่ยเวลาเราทำเนี่ยเราสามารถเลือก status ได้ว่าเราเนี่ยอยากจะได้ status ไหนเป็นพิเศษนะครับ มันก็จะมีเขียนบอกเลยว่าถ้าเกิดเราใส่ของตรงเนี้ยครบทั้งหมด สาม ชิ้นเนี่ย status ที่เราจะได้ก็จะเป็นพวก เอ็ม พี บวกหนึ่งนะ บวกสอง บวกสาม บวกเลือด บวกการโจมตีอะไรพวกนี้ก็จะมีบอกนะครับ แถมเราเนี่ยยังสามารถกดติ๊กเลือกได้ด้วยนะว่าจะเอาอะไรเป็นพิเศษนะครับ ถ้าผมอยากได้ เอ็ม พี ก็ติ๊กเลือก เอ็ม พี ไป แล้วก็กดตกลงนะครับ มันก็จะมีช่องที่เป็นแบบ เอ็ม พี เนี่ยมาให้เราทั้งหมดเลยนะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้ดูแค่ stat ตรงนี้ที่เราขาดไปแล้วก็หาของเนี่ยมายัดใส่ แต่ทีนี้นะครับยังมีหลายคนเนี่ยพลาดกันไปเยอะนะในช่วงแรกๆนะครับที่รู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่น่าจะซีเรียสหรือว่าแคร์อะไรนะ ตัวเกมนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วเวลาเราตีมอนหรือว่าทำอะไรพวกนี้นะครับ พวกมอนเนี่ยมันก็จะมีของ drop ตามเมืองหรือว่าตามจุดต่างๆเสมอนะครับผมเนี่ยเช่นผมตีตัวเนี้ยที่อยู่ตรงนี้นะครับ ของที่มัน drop เนี่ยมันก็จะมีพวกเนี้ยเห็นไหมหมวกสีขาว มีดคู่อะไรประมาณนั้นนะครับ ที่สามารถเอายัดใส่สมุดได้ แต่หลายคนเนี่ยเลือกที่จะไม่ยัดใส่สมุดครับ เลือกที่จะทำอย่างอื่นมากกว่า นั่นก็คือในเรื่องของการย่อยของทิ้งทั้งหมดเลยอ่าเราสามารถกดย่อยของทิ้งได้นะครับผม วิธีการกดย่อยเนี่ยก็แค่กดสีแดงตรงนี้ แล้วก็เนี่ยเห็นไหมครับ ของที่มันใส่สมุดได้เนี่ยมันก็จะหายกันไปหมดเลย จนเราเนี่ยไม่มีของตรงเนี้ยเอาไว้ใส่สมุดหรือว่า codex เลยนะครับ จะทำให้เรื่องของการเก็บ stat หรือว่าการเก็บพวก damage ต่างๆของเราเนี่ยดูช้าลงไปมาก บางคนเนี่ยสมุดเขาทำแน่นแล้วจนของ stat พวกนี้เต็มแล้ว เวลาไปสู้กันตรงๆเนี่ยก็อาจจะสู้ด้วยลำบากใช่ไหมครับ ตรงเนี้ยก็มีอีกส่วนหนึ่งในการที่ ต้องมานั่งทำมานั่งเก็บด้วย ไม่ใช่แค่ว่าเราจะย่อยของอย่างเดียว ซึ่งเกมเนี้ยถามว่าเฮ้ยปกติแล้วคนเล่นไนโคเนี่ยก็ไม่เคยย่อยนะ ก็จะเก็บยัดสมุดอย่างเดียว แต่เกมเนี้ยการย่อยของเนี่ยมันก็มีของให้เราด้วยนะครับพอเวลาเราย่อยเสร็จแล้วสักชิ้นหนึ่งเนี่ยเนี่ยมันก็จะมีของบอกเลยว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับเนี่ยหลายคนก็เลยเลือกที่จะย่อยเพื่อที่จะเอาของเนี่ยไปทำตัว ไม่ว่าจะเป็นการ craft อุปกรณ์ต่างๆ อะไรพวกนี้ส่วนใหญ่ก็จะทำตรงนี้ได้หมดเลย เลยทำให้ไม่ได้โฟกัสในส่วนของตัว codex ของเราเนี่ยตั้งแต่แรกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะแนะนำให้เป็นผู้เล่นใหม่เนี่ยโฟกัสตรงนี้สักนิดนึง อาจจะเก็บพวกเนี่ยอาที่มันเป็นแบบตัวเดี่ยวๆอย่างเงี้ยกดยัดไปได้เลยครับไม่ต้องซีเรียสอะไร ที่มันเป็นบวกสองเนี่ยก็อาจจะค่อยมาบวกอีกทีนึงแล้วค่อยยัดก็ได้ อะไรประมาณนี้น่าจะดีกว่านะครับ แต่ที่มันหายากจริงๆเลยก็จะเป็นพวกสีฟ้า อันนี้ไว้ที่หลังก็ได้เดี๋ยวค่อยทำก็ได้ครับทำแบบที่เราสามารถทำได้ไปก่อน หลังจากนั้นเนี่ยจะค่อยย่อยเนี่ยก็ไม่ค่อยเสียดายแล้วครับ มาต่อกันในส่วนของเรื่องที่สองกันบ้างนะครับ เรื่องที่สองเนี่ยสิ่งที่ผมทำพลาดเลยหลักๆ ก็คือผมเล่นอาชีพเลื่อยเปื่อยเฉยแฉะก็คืออยากจะเปลี่ยนไปอาชีพไหนก็เปลี่ยนอะไรประมาณนี้ผมไม่ได้เลือกที่จะ fix อาชีพเดียวนะครับ เลยทำให้เรื่องของเงิน ที่จะเก็บไว้ซื้อพวกสมุด skill อะไรพวกนี้หมดลงอย่างรวดเร็วเลย แล้วก็หาได้ช้ามากๆ เพราะว่าอะไรเพราะว่าในส่วนของตัวอาชีพเนี่ยมันจะมีเรื่องระบบ skill ตรงนี้เข้ามาใช่ไหมครับ แล้ว skill ส่วนใหญ่เนี่ยก็ต้องซื้อแทบจะเกือบทั้งหมดเลย มีบาง skill เนี่ยที่มันจะ fix ไปให้กับอาชีพใหม่ด้วย เลยทำให้ผมเนี่ยมีทางเลือกน้อยมากๆนะครับในการที่จะเปลี่ยนอาชีพจริงๆ เพราะว่าถ้าเกิดผมจะเปลี่ยนทีนึงก็ต้องซื้อ skill นี้ใหม่ skill นี้อันใหม่นะครับ พอจะกลับอาชีพนึงก็ต้องซื้อ skill นี้ไปอีก และอย่าง skill เนี้ยสิบล้าน เรายังมีเงินเก็บยังไม่ครบเลยครับที่จะซื้อหนึ่ง skill นะ เพราะมันใช้เยอะมากๆ ผมก็เลยคิดว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยไม่ควรที่จะเปลี่ยนอาชีพไปมา ควรเลือกอาชีพเดียวเป็นหลักเลยจะดีกว่านะครับผม เพื่อที่จะได้ไม่เสียเงินตรงนี้ เพราะว่าเงินตรงเนี้ยเอาไปทำอะไรต่อได้บ้าง อันดับแรกเลยก็คือเรื่องของการหมุนกาชาตรงนี้นะครับ เพื่อที่จะหาของฟ้าสักชิ้นหนึ่งใช้ทั้งหมด แปดหมื่น อันนี้ถ้าเกิดรู้สึกไม่ชอบเนี่ยรีก็ใช้อีกหมื่นหนึ่งนะครับผม เท่านั้นยังไม่พอนะ ยังมีในส่วนของการซื้อรายวันอีกด้วย ที่เราต้องซื้อนะครับเนี่ยดูดิ ทั้งหมดเนี่ยสองแสนกว่า นี่ก็เยอะแล้วนะ เท่านั้นยังไม่พออีกนะครับผมยังมีในส่วนของการกด refresh พวก quest รายวันที่เราต้องทำด้วยนะครับเนี่ยกดทีนึงก็ใช้ สองพัน ใช่ไหมกดอีกทีนึงเนี่ยก็จะเพิ่มตัวเงินไปอีกนะครับผมเรียกได้ว่าหมดเยอะมากๆเลยเผลอๆเนี่ยเราล่มจมได้เลยนะครับผมจากการทำ quest ทำอะไรพวกนี้ไปเรื่อยเปื่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยการเปลี่ยนอาชีพเนี่ยก็สำคัญเหมือนกันพยายามเลือกอาชีพเดียวเป็นหลักน่าจะดีกว่านะครับผมเล่นอาชีพไหนก็เล่นอาชีพนั้นไปเลย หรือพอเจอ skin ที่ถูกใจหรือว่าให้ skin เนี่ยเลือกอาชีพก็ได้เหมือนกัน มันก็แล้วแต่สำหรับสายฟรีหรือว่าสายงบน้อยก็แล้วกันนะครับผม ถัดไปเนี่ยในส่วนของเรื่องที่สามเรื่องนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันเหมือนกันนะครับ ก็คือเรื่องของการทำตัวรองของตัว ไอ ดี เรานั่นเองนะครับผมซึ่งการทำตัวรองเนี่ยค่อนข้างสบายมากๆเลย ถ้าเกิดเราทำวิธีนี้นะ ผมกว่าจะรู้เนี่ยก็ ใช้เวลาสักพักหนึ่งเหมือนกันนะครับ ก็คือตัวคลังในเกมเนี่ยมันสามารถที่จะเชื่อมได้หมดเลยทุกตัวละครของเราในดีนี้นะครับผม ซึ่งเราเนี่ยสามารถเอาของที่เป็นตัวหลักนะครับ ฝากไว้ในคลังได้หมดเลยเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยตั้งแต่แบบของกิกกี้สีเขียวที่เราเก็บมาได้ หรือว่าจะเป็นของตัวหลักเราที่เราใส่อยู่เนี่ยก็สามารถฝากแล้วส่งไปให้กับตัวรองได้หมดเลยทุกอันเลยนะครับผม ซึ่งตัวรองเนี่ยหลักๆเลยคือจำเป็นที่จะต้อง มีในส่วนของอาชีพเดียวกันด้วย ถ้าเกิดเราเล่นต่างอาชีพเนี่ยอาวุธอาจจะใส่ไม่ได้นะครับทำไมถึงต้องฝากของไว้ในคลังเพื่อที่จะให้ตัวรองใช่ไหมครับ อันดับแรกเลยเนี่ยถ้าเกิดเราฝากของไว้อย่างเช่นฝากพวกอันนี้ไปอันนี้ไปนะครับ พอเราเปลี่ยนไปเล่นตัวรองเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จะช่วยให้ตัวรองของเราเนี่ยเก็บเลเวลได้ไวขึ้น และเหตุผลในการเปลี่ยนตัวรองทำไมถึงต้องเก็บเลเวลให้ไวใช่ไหมครับ เพราะว่าตัวรองเนี่ยพอเวลาเราทำ quest เสร็จสัก quest หนึ่งนะครับ มันก็จะได้ในส่วนของตัวเงินเนี่ยเยอะมากๆ ซึ่งเงินเนี่ยมารวมกันกับทุกตัวละครใน ไอ ดี เราเลยนะครับผม ต่อให้เราไปเล่นตัวละครใหม่เนี่ยเวลมันตั้งแต่เวลหนึ่งเลยใช่ไหมมันก็ตั้งแต่แบบอันแรกๆอย่างเงี้ย ลองดูเลยครับเนี่ยเก้าพัน เก้าพัน เรื่อยๆ หมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ด อย่างเงี้ยครับ แค่เราแบบ มีของที่สูง มากกว่าเลเวลของตัวเองแล้วไปลงในช่วงแบบเวลกิกกี้เนี่ยตีแป๊บๆเนี่ยเราก็ได้เงินมาแบบฟรีๆใช้กันแล้วนะเป็นหมื่นเลยนะ อันนี้ถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆเลย ลองคิดดูว่าถ้าเกิดเราทำสามตัวเนี่ยสามอาชีพอย่างเงี้ยครับโอ้โหสบายเลยนะครับ แทบไม่ต้องทำอะไรแล้ว ก็มีเงินมีทองเนี่ยใช้ใช้เวลาอาจจะไม่ได้นานมากด้วยนะครับผมเพราะว่าเรามีของที่แบบ damage ค่อนข้างสูง อย่างเช่นพวกของฟ้าเนี่ยไปใส่แล้วไปตีมอนเลเวลห้าเลเวลหกเนี่ยไม่กี่ทีก็ตายแล้วครับเผลอๆ one hit มอนตายเกลี้ยงเลยด้วย และเรื่องต่อไปนะครับก็คือในส่วนของการเก็บกล่องตรงนี้ คุณผู้ชมเห็นกล่องที่เป็นสีม่วงอยู่ตรงนี้ไหมครับแผนที่เนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณนี้นะช่วงเลเวลแรกๆนะครับมันจะมีพวกกล่องสีม่วงๆแบบเนี้ยให้เราเก็บนะผมไม่รู้ว่ามันมีกี่จุดนะครับเดี๋ยวต้องไปหาดูข้อมูลอีกสักทีหนึ่งอย่างกล่องพวกเนี้ยเราสามารถที่จะเก็บเรื่องของตัวกล่องเนี่ยได้นะครับพอเวลาเราเก็บแล้วเราได้อะไรบ้างนะผมจะลองเก็บให้ดูนะอันนี้นี่น่าจะเก็บได้แค่ครั้งเดียวนะครับพอเราเก็บปุ๊บเนี่ยมันก็น่าจะไม่ขึ้นแล้วเก็บเสร็จปั๊บเนี่ยเห็นไหมครับมันก็จะมีการ์ดหรือว่าของที่เอาไว้สุ่มกาชาให้เราเนี่ยหนึ่งใบด้วยกันนะเราสามารถสุ่มตรงนี้ได้เลยนะครับที่เป็นการ์ดอาวุธมันเหมาะกับคนที่แบบเป็นสายฟรีหรือว่าสายงบน้อยนะครับที่ไม่รู้ว่าจะไปหาการ์ดแบบเนี้ยได้จากที่ไหนบ้างนะครับเนี่ยมันก็จะมีให้นะแต่ว่ามันจะสุ่มได้มากสุดก็คือแค่ของเขียวนะครับผมจากที่ลองดูแล้วต่อไปใกล้ๆกันเนี่ยก็คือเรื่องของการซื้อของในร้านค้าเนี่ยแหละครับอันดับแรกเลยเนี่ยก็คงจะโฟกัสให้ซื้อในส่วนของพวกของตีบวกหรือว่าของตีอาวุธเอาไว้ก่อนนะครับเนี่ยเห็นไหมมันจะมีตัวเหรียญตรงเนี้ยให้เราซื้อทั้งหมดเนี่ยห้าอันนะครับน่าจะต่อวันนะครับผมให้เราซื้อรวมถึงพวกของตีชุดด้วยนะครับพอเวลาเราเก็บมาเยอะๆเนี่ยมันจะช่วยอะไรเราได้บ้างนะไอ้พวกหินพวกเนี้ยอันดับแรกเลยเนี่ยมันก็ช่วยให้เราเนี่ยสามารถตีอาวุธขึ้นเลเวลบวกมากกว่านี้ได้อย่างเช่นบวกห้าบวกหกหรือหินกระโดดที่เป็นสีทองตรงเนี้ย จากบวกห้าเนี่ยไปบวกหกเลยก็ได้นะครับที่เราจะต้องตีนะอันนี้ก็พอช่วยเราได้อยู่บ้างนะครับผมเพื่อที่เราเนี่ยจะได้เอาพวกของสีขาวๆเนี่ยมาไล่ตีนะครับผมพอเราตีเสร็จปุ๊บเนี่ยก็จะได้เอาไปยัดในส่วนของตัว codex หรือว่าสมุดนั่นเองเพราะว่าบางทีพวกของเขียวหรือว่าของสีขาวเนี่ยก็จะเป็นที่ต้องมีของหรือว่าการตีบวกเนี่ยอยู่ที่ประมาณบวกหกด้วยเพื่อที่จะใส่ให้มันครบ ทั้งสมุดเลยแล้วก็เอา stat ข้างล่างของมันเนี่ยมาให้กับเรานะครับผมหลักๆเลยก็ต้องใช้ประมาณนี้เพราะว่าลำพังเนี่ยถ้าเกิดเราแบบตีธรรมดาไม่ได้เก็บอะไรเลยเนี่ยมันค่อนข้างที่จะไม่ค่อย drop แล้วก็หายากในช่วงแรกซะส่วนใหญ่นะครับถ้าเกิดเราไม่ได้ซื้อในตลาดนะแนะนำให้ซื้อไปด้วยและอีกสิ่งหนึ่งที่ผมชอบมากที่สุดเลยนะครับในเกมนี้เนี่ยก็คือในเรื่องของการเก็บของหรือว่าการเก็บพวกเนี่ยเห็นไหมครับมันจะมีตัวในส่วนของการเก็บสมุนไพรการตัดต้นไม้หรือการขุดแร่อะไรต่างๆนานานะครับที่เป็น life skill เนี่ยอยู่ในเกมนี้ด้วยเราจะมีในส่วนของตัวลูกน้องหรือว่าสัตว์เลี้ยงของเราที่เป็นไอ้เจ้าตัวเล็กๆตรงเนี้ยมันก็จะบวก stat ด้วยนะครับบวกพวกป้องกันบวกโจมตีอะไรพวกเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะช่วยในเรื่องของอะไรบ้างถ้าเกิดเรามีอยู่นะครับมันจะสามารถเก็บของหรือว่าเก็บพวกต้นมงต้นไม้ที่อยู่ในละแวกนี้ให้กับเราได้เลยในกรณีที่เราเนี่ยไม่ว่างมานั่งขุดหรือว่ามานั่งตีอะไรแบบนี้นะครับเนี่ยมันจะเก็บให้เลยนะแต่วิธีการเก็บของมันเนี่ยค่อนข้างที่จะมีเวลาเรื่องของการ cooldown นานอยู่เราสามารถดู cooldown ได้จากตรงไหนก็นี่เลยครับเนี่ยมันเขียน cooldown ของมันอยู่เนี่ยประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบกว่าวินะครับกว่ามันจะเก็บของให้เราต่อเนี่ยนานมากๆเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะซื้อหรือว่ามีเก็บติดตัวไว้บ้างนะครับเวลาเรามานั่งปล่อย auto ตีมงตีมอนอย่างเงี้ยมันก็จะเก็บให้สักรอบหนึ่งอะไรประมาณนี้ก็จะช่วยเราได้หลายคนก็ถามอยู่ว่าเฮ้ยตัดต้นไม้หรือว่าเก็บไอ้ของอะไรพวกนี้ขุดแร่เนี่ยมันดียังไงมันก็ช่วยให้เราเนี่ยมีของเยอะนะครับอย่างเช่นพวกตัวต้นไม้พวกนี้รวมถึงพวกแบบว่าของที่เอาไว้ทำตัวต่างๆนานาเนี่ยได้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับถ้าเกิดว่าผมเนี่ยมีข้อมูลที่ผิดพลาดตรงไหนผมต้องขออภัยด้วยนะในวันนี้เนี่ยผมต้องขอตัวลาไปก่อนเอาไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าแล้วกันนะครับสวัสดีครับ